ปอ เบนซ์ พริกไทย ส่งลูกสาวคว้าแชมป์ไอซ์สเก็ต อายุ 8 ขวบคว้าแชมป์ไอซ์สเก็ต น้องเฟอร์รารี่ ลูกสาวปอตนุภัทร เบนซ์ พริกไทย ขึ้นแท่นดาวรุ่งคนใหม่ พ่อขอส่งลงสนามเอง เรียกได้ว่าหลังจากผ่านมรสุมคดีแตงโมนิดาสำหรับปอตนุภัทรก็ดำเนินชีวิตกันต่อไป ล่าสุดหลังจากลงใต้ทำบุญใหญ่ถวายอุลตร้าแมนให้ไอ้ไข่เสร็จ ก็มาส่งกำลังใจให้ลูกแข่งไอซ์สเก็ตติ้งจนสามารถคว้าเหรียญเงินได้สำเร็จ โดยเรื่องน่ายินดีนี้เล่าผ่านภรรยาคือเบนซ์ พริกไทย โดยเธอโพสต์ภาพความประทับใจพร้อมเล่าเรื่องความสำเร็จก่อนที่จะมาถึงวันแข่งขัน เธอเล่าว่า วันนี้ลูกสาวแม่ทำได้ดีมาก คู่ควรแล้วกับความขยันตั้งใจอดทน ที่ลูกสะสมมาไม่มีคำว่าฟลุก คือความสามารถของลูกล้วนๆ แม่ภูมิใจในลูกสาวคนนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เบนซ์ครอบครัวและลูกมากๆนะคะ ท็อปฟอร์มอีกครั้งสำหรับน้องเฟอร์รารี่ ลูกสาวคนเก่งวัย 8 ปีของเบนซ์ พริกไทย ปอตนุภัทร แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันเพียงครั้งที่ 2 ก็คว้าอันดับ 1 มา 2 รายการหลักด้วยกัน คือฟรีสไตล์ 1 และ Solo Compulsory ซึ่งเป็นท่าบังคับที่ประกอบไปด้วย Waltz Jump One Half Flip และ Two Foot Spin ซึ่งน้องเฟอร์รารี่ทำออกมาได้ดีมากๆ และยังได้ที่ 2 จากรายการ Artistic Freestyle 1 มาอีก จากการเข้าแข่งขัน 3 รายการด้วยกัน เมื่อวันที่ 22 ถึง 23 ตุลาคมที่ผ่านมา น้องเฟอร์รารี่กลายเป็นดาวรุ่งไอซ์สเก็ตคนใหม่ที่น่าจับตามอง ซึ่งกว่าจะออกมาสมบูรณ์แบบได้นั้น ในเบื้องหลังก่อนลงแข่งน้องเฟอร์รารี่มีความตื่นเต้นมาก จนพ่อปอต้องเป็นคนไปส่งน้องลงสนามด้วยตนเอง และยืนให้กำลังใจไม่ห่างจนจบการแข่งขัน ซึ่งก็ดูออกแล้วแหละว่าตื่นเต้นกว่าลูกซะอีก ก่อนลงแข่งเบนได้บอกว่า จริงๆแล้วมีถุงเท้าคู่สวยที่ใส่แล้วเข้ากับชุดมากมาให้น้องใส่ แต่น้องก็ไม่ยอมใส่ บอกว่าจะใส่คู่ที่ใช้ตอนซ้อมเท่านั้น เพราะน้องบอกว่าใส่แล้วจะโชคดีแล้วก็มั่นใจ เบนก็เลยไม่อยากขัดเพราะเป็นวันของเขา ถุงเท้าที่ใส่ลงสนามมันก็เลยจะแปลกๆหน่อย พอถึงเวลาจริงน้องเขายังเด็กมาก ก็จะมีติดตื่นเต้นอยู่จนเกิดความกังวล แต่มีพ่อปอเข้าไปประกบ ส่งลูกลงสนามด้วยตนเอง คือรู้เลยจริงๆว่าไม่ใช่แค่ลูกที่ตื่นเต้น แต่ปอสี่ตื่นเต้นหนักกว่าลูกอีก เหมือนเป็นวันครอบครัวของเราอีกวันหนึ่งที่ทุกคนพร้อมใจกันมาเชียร์น้องเฟอร์รารี่ ถามว่าคาดหวังไหม กับลูกต้องบอกว่าให้ลูกเต็มที่ในแบบของตัวเอง แข่งกับตัวเองไม่ต้องสนใจใคร แม่เชื่อว่าลูกทำได้ดี เพราะเขาซ้อมมาเต็มที่มาก ทั้งใจทั้งกาย คือเขาได้ใจแม่มาก เราอยากสนับสนุนลูกให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ เราพร้อมสนับสนุนลูกเสมอ แต่ก็คิดไว้อีกเหมือนกันว่าวันข้างหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนความชอบได้อีก เพราะน้องยังเด็กอยู่ เบนก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องเฟอร์รารี่กันเยอะๆด้วยค่ะ